วัสดีจทุกคนในฟ้าฟังเลยออกมามยางเห่นไปสอกับเขาเขาเรียกแบบยางเอ้าโอ้กันนะยางเหรินนะยาขอบแม่มันกคน่หมุดมุดเอาไป có uống nào đó uống là cả những gì nhìn cũng rồi <laughs> phải cái này nhìn để tìm có lại và phải Mmm, <laughs> like mm. Mm. Yeah. Mm, paw I have speed on. ฝ่ากะแดดอยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวอันเมฆเดี๋ยวอันนมาเนาะเดี๋ยวแดดบด cái <PRIỬ> <Khe>? lại <unconditional treats> <coughs> <tries> Then. No. <laughs> <laughs> ไปมองเลยออกพลังกายมองอยางเดรนมองสนามเ็กเี่นของเด็กหน่อยเนะาะท่านคุณเมีสไลเดอร์ตรงเห็นจะเห็นเป็นตรงเนี้ยนาห่อนตรงนี้เป็นนลำพุจ้ะนลำพุไอ้ดนตรีเี่นลยอากขอบมูสกีก้บาบิเบ๊ะวังกินไอติม

Nam, à, phải hồng người quân nhào sản nổi, nữa nữa thật. nữa ừ, tuần này nữa nữa Đọc xíu nữa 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 này กำลังบานกำลังออกดอกฮัละยากับิชกาชาดินปลอมสตอมีจ้าทุกคนยางวนมาหารถละเดไปกลับบ้านแล้วคลิปนีสสส้กับอาเลาะ ้าเที่ยวสมิ่นแล้วจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย